คลั่งรัก JB GOT7 อากาเซ่ไทย กดตั๋วหมดเกลี้ยง ทุกที่นั่ง ทุกรอบการแสดง คลั่งรักไม่มีแผ่วอยู่แล้ว อากาเซ่ไทย กดตั๋วคอนเสิร์ต 2022 World Tour JB Tape Press Pause Encore in Bangkok จนโซลเอาหมดเกลี้ยงทุกรอบ เรียกว่านาทีนี้ปังแบบสุดไม่มีแผ่วจริงๆ สำหรับอากาเซ่ไทย และแฟนคลับชาวไทยของ JB GOT7 หลังจากที่ได้ประกาศกลับมาจัดคอนเสิร์ตปิดท้ายการจัด World Tour อีกครั้งในประเทศไทย กับงาน 2022 World Tour JB Tape Press Pause Encore in Bangkok ซึ่งกระแสตอบรับนั้นเรียกได้ว่าท่วมท้นเลยทีเดียว บัตรทั้ง 2 รอบการแสดงเต็มทุกที่นั่งแล้ว และต้องบอกเลยว่ารอบนี้งานใหญ่ขึ้นแน่นอน พร้อมความพิเศษแบบจัดเต็ม ใกล้ชิดแบบสุดแบบที่เวทีไหนก็ให้ไม่ได้ แถมหนุ่ม JB GOT7 ยังออกแบบเองอีกด้วย กระแสตอบรับจากแฟนคลับชาวไทยดีขนาดไหน JB จะไม่จัดเต็มให้ยังไงไหว เรียกได้ว่าไม่ว่าจะจัดการแสดงกี่รอบก็โซลเอาหมดทุกที่นั่งกันไปเลย โดยการกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้ JB มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้แฟนๆชาวไทยแน่นอน โดย JB ได้บอกว่าผมเตรียมโชว์พิเศษมาเพื่อทุกคนโดยเฉพาะ และกำลังตั้งใจเตรียมตัวอย่างหนักสำหรับคอนเสิร์ต Encore ทุกคนรอติดตามกันนะครับ หวังว่าครั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่ประทับใจสำหรับเราทุกคน แล้วเจอกันนะครับ พบกันในวันเสาร์ที่ 21 มกราคม เวลา 18 นาฬิกา และวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม เวลา 17 นาฬิกา ทั้ง 2 รอบการแสดงที่ Impact Arena เมืองทองธานี
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ